นี่เธอตอนนี้ผ้าเช็ดหน้าวินเทจนะกำลังมาเป็นแฟชั่นสุดๆนะหามาสักผืนนึงนะเอามาคาดเอามาผูกไว้บนตัวรับรองว่า in trend ชัวร์ๆตัวเน็ตเองเนี่ยเวลาเอามาผูกเนี่ยไม่ได้คิดอะไรมากเลยผูกตาม feel เลยนะไม่ได้แบบต้องเหมือนคนนั้นต้องผูกอย่างนี้ผูกยังไงก็ได้ตาม feel เราบอกได้เลยว่ามันเลิศเลอเพราะว่าสไตล์เราอ่ะมันยังไงก็ได้เนาะแฟชั่นมันไม่จำกัดรูปแบบอะแต่มันจะมีอยู่วิธีหนึ่งเนี่ยที่เขาชอบใช้กันก็เดี๋ยวเราลองมาผูกกันว่าเป็นยังไงเนาะมันก็เป็นอีกลุคหนึ่งนะอันนี้แบบดูเข้ามาเลยนะไปหาดูได้ใน TikTok นะเยอะแยะมากเลยนะเธอวิธีการผูกอะเราก็ผูกของเราไปนั่นแหละถูกถูกผิดผิดแต่ออกมาแล้วมันถูกใจเว้ยมันเท่อะใครจะไปเชื่อว่าผ้าเช็ดหน้าผืนเดียวอะทำให้ลุคเราเปลี่ยนไปได้เยอะมากๆเลยสนใจอะรีบกดในตะกร้าเลย